สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit t e l l a ทู กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ล่าหัวใจมังกรใน อี พี ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ อาจารย์มาคุยกับเทียนเย่าหลังจากที่เขาตื่น ถามเขาว่าระลึกถึงเรื่องอันใดได้บ้างแล้วหรือยัง เพราะเมื่อวานใช้กระบี่ได้ยอดเยี่ยมมาก เทียนเย่าตอบว่าในตอนนั้นเขารู้สึกแค่ว่าเขาอยากปกป้องเยี่ยนหุย อาจารย์เอ่ยขึ้นมาช่างดียิ่งนัก ความทรงจำยังไม่กลับมา แต่หัวใจก็ยังอยากที่จะปกป้องนาง เทียนเย่าชื่นชมอาจารย์ว่าเขาเองก็เหมือนกัน ปกป้องคนทั้งหมู่บ้าน อาจารย์ตอบว่า หากไม่ใช่ว่าต้องปกป้องจนมากเกินไป เขาย่อมต้องอยากปกป้องเยี่ยนหุยเอาไว้ เทียนเย่ากล่าวว่าอาจารย์อยากได้มากมาย แต่เขากลับอยากได้แค่เยี่ยนหุยเพียงคนเดียว เขาสัญญาว่าจะปกป้องนางให้ดี ไม่นานจากนั้นก็ได้ยินเสียงอาฉามาหาอาหวิน ในตอนนี้อาหวินฟื้นแล้ว เมื่อทั้งสองคนได้เจอกัน พวกเขาก็โผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึง อาฉาถามเยี่ยนหุยว่ากลับมาแล้วหรือ เยี่ยนหุยถามเขาว่าถูกมนต์ดำควบคุมได้อย่างไร แต่อาฉาเหมือนจะไม่รู้ตัวว่าตนถูกมนต์ดำควบคุม เมื่ออาฉาเจอเทียนเย่า เขานึกแปลกใจนัก ทำไมเทียนเย่าถึงมีท่าทีมึนงงเหมือนจำเขาไม่ได้ เยี่ยนหุยบอกว่าถูกทำร้ายจึงกลายเป็นเช่นนี้จากนั้นทุกคนก็หันมาสนใจเรื่องอาหวิน ในตอนนี้รอเพียงเทียนเย่าฝึกวิชาสำเร็จ แล้วขับความเย็นออกมาจากตัวนาง อาหวินก็จะหายดี และพวกเราก็จะรู้ว่าใครที่เป็นคนร้าย อาฉาจึงพาทุกคนมาถ้ำที่เคยใช้เก็บกระดูกมังกรของเทียนเย่า ให้เขาลองรักษาอาหวินที่นี่ ยังมีปราณมังกรของเทียนเย่าหลงเหลืออยู่ ไม่แน่อาจสำเร็จ แต่เมื่อรักษาไปเรื่อยๆ อาหวินกลับโดนคำสาปมรณาของเจ้าแห่งมนต์ดำครอบงำเยี่ยนหุยบอกให้เทียนเย่าหยุดขับความเย็นเดี๋ยวนี้ แต่กลับไม่ทันเสียแล้ว อาฉากังวลใจมาก ถามทุกคนว่าเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ อาจารย์กล่าวว่า เดิมทีวิชาเหมันบุปผา ผนึกคำสาปมรณาของเจ้าแห่งมนต์ดำเอาไว้ ตอนนี้แก้วิชาเหมันบุปผาได้ ก็คือการกระตุ้นคำสาปมรณาของเจ้าแห่งมนต์ดำ เหมือนเป็นการทำลายมนต์สะกดและเผชิญกับความตาย อาหวินในตอนนี้มีสติครบครัน นางหันไปพูดกับอาจารย์ว่า เขาจะต้องทำลายผนึกเบญจธาตุและช่วยวิญญาณมังกรให้ได้ เพียงไม่นานอาหวินก็สิ้นลมหายใจ อาฉาร่ำร้องอยู่ข้างกายนางด้วยความทรมาน ทุกคนไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่แล้วเยี่ยนหุยก็นึกเรื่องบางอย่างออกมา นางสามารถดูดซับมนต์ดำได้ คำสาปมรณาก็คือมนต์ดำ นางบอกให้อาฉาถอยไป จากนั้นได้ลงมือดึงมนต์ดำออกมาจากตัวอาหวิน จนอาหวินกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง ช่วงนี้เยี่ยนหุยดูดซับมนต์ดำจำนวนมหาศาลเกินกำลัง จึงทำให้นางเป็นลม อาหวินฟื้นในเวลาต่อมา นางนำเสื้อมาห่มให้อาฉาที่นั่งเฝ้านางจนหลับ และได้ออกมาคุยกับอาจารย์เยี่ยนหุย นางเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับนางให้ฟัง เมื่อ สิบห้า ปีก่อน นางตามหานักพรตมนต์ดำ และไปยังป่าแห่งหมอก ได้เข้าไปในปริชานของเจ้าแห่งมนต์ดำโดยบังเอิญ ได้เห็นชิงกว่างกำลังต่อสู้อยู่ในปริชานแห่งนั้น นางอยากช่วยชิงกว่างอีกแรง จึงลงมือกับเจ้าแห่งมนต์ดำ ถามชิงกว่างว่าที่นี่คือที่ใด ชิงกว่างกล่าวว่าไม่มีเวลาอธิบายแล้ว เจ้าแห่งมนต์ดำใช้ร่างกายของเขาหลอกให้สู้อิงสังหารเทียนเย่า โชคดีที่เพลิงอัคคีของเทียนเย่าทำให้เจ้าแห่งมนต์ดำต้องเจ็บหนัก ชิงกว่างจึงฟื้นคืนสติเดิมอีกครั้ง ชิงกว่างรีบบอกให้อาอินหนีไปจากที่นี่ วิชากระบี่ของนางไม่อาจกักขังเจ้าแห่งมนต์ดำไว้ได้ ให้นางไปรวบรวมคนในสำนัก ทำลายผนึกของสู้อิงฟื้นคืนเทียนเย่า และร่วมต้านเจ้าแห่งมนต์ดำ ระหว่างนั้นเจ้าแห่งมนต์ดำได้ฝ่าวิชากระบี่ของนางออกมาได้ และใช้คำสาปมรณากับนาง ชิงกว่างจึงเลือกใช้วิชาเหมันบุปผาผนึกมันไว้ ยืดเวลาชีวิตของนาง แต่มันก็ได้ทำให้นางเสียสติ ความรู้สึกสุดท้ายที่นางได้ทิ้งเอาไว้ รอถึงเวลาได้เจอกับเจ้าสำนักเสวียนเหมิน จากนั้นก็จะหาโอกาสบอกความจริง อาจารย์เยี่ยนหุยรู้สึกผิดมาก ที่แท้เขาถูกหลอกใช้โดยเจ้าแห่งมนต์ดำมาโดยตลอด แต่ยังดีที่เรื่องนี้เยี่ยนหุยทำสำเร็จแล้ว เยี่ยนหุยอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นางอาเจียนตลอดเวลา เพราะมนต์ดำที่ดูดซับเข้าไป ในตอนนี้เทียนเย่าลูบหลังให้นาง มีเหตุการณ์บางอย่างผุดขึ้นมาในหัวของเขา ทำให้เขาเข้าใจว่า เมื่อก่อนเขาทำตัวไม่ดีต่อเยี่ยนหุย อาจารย์กับอาหวินได้ยินเสียงอาเจียนของเยี่ยนหุย พวกเขามาถามนางว่าเป็นเช่นไรบ้าง อาจารย์ขอเข้าไปในปริชานของนาง เยี่ยนหุยนั้นแม้จะยังโกรธเขาอยู่แต่นางก็อนุญาตที่นี่จากที่เคยเป็นท้องฟ้าสดใสผืนน้ำกว้างไกล กลับเต็มไปด้วยพลังมนต์ดำขมุกขมัว แต่มันนิ่งสงบ อาจารย์เยี่ยนหุยไม่อาจอยู่ในนั้นได้นาน เมื่อออกมาจากปริชานได้ เขาพูดกับเยี่ยนหุยว่า นางไม่ได้เป็นอันใดมาก กลับสามารถควบคุมมนต์ดำได้ดี จนพวกมันนิ่งสงบ เทียนเย่าจึงชื่นชมว่า เยี่ยนหุยช่างเก่งกาจเสียจริง อาหวินกล่าวว่าในตัวอาจารย์ก็มีมนต์ดำด้วยเช่นกัน เยี่ยนหุยจึงดูดซับมันในขณะนั้น จากนั้นเยี่ยนหุยหันไปถามอาหวิน เรื่องที่นางเคยพูดไว้ว่า ต้องช่วยชีวิตเทียนเย่าให้ได้หมายความว่าอย่างไร อาหวินตอบว่าเทียนเย่าสามารถสังหารเจ้าแห่งมนต์ดำได้ นั่นทำให้เทียนเย่านึกถึงเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ช่วงเวลาที่เขาถูกสู้อิงทำร้าย ชิงกว่างได้สั่งให้สู้อิงผ่าเกล็ดป้องหัวใจของเทียนเย่าออกมาเทียนเย่าบอกเยี่ยนหุยว่า เจ้าแห่งมนต์ดำอยากได้เกล็ดป้องหัวใจของเขา เขาจึงใช้เพลิงมังกรเผาเจ้าแห่งมนต์ดำ จึงทำให้มันได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้ขอแค่เทียนเย่าฟื้นคืนพลัง ตามหาร่างจนครบ จึงจะสามารถต่อต้านเจ้าแห่งมนต์ดำได้ เทียนเย่ากล่าวว่ายังเหลือหัวใจมังกรอีกดวง ที่เขาต้องไปเอามัน มันอยู่ที่เกาะน้ำแข็งของสำนักกวางหาน เยี่ยนหุยดีใจมากที่เขาเริ่มนึกออกแล้ว ทุกคนจึงเริ่มวางแผนที่จะจัดการกับเจ้าแห่งมนต์ดำ เทียนเย่ากับเยี่ยนหุยไปเอาหัวใจมังกร อาจารย์กลับไปเฝ้าผนึกชิงกว่างที่เขาดาราทัดเทียมฟ้า เขาได้ขอเพลิงมังกรของเทียนเย่าเพื่อเสริมผนึกให้แข็งแกร่ง ส่วนอาหวินในตอนนี้นางไม่มีวิชาแล้ว ทำได้เพียงรวบรวมสหายเทพเซียน พูดคุยเรื่องต่อต้านเจ้าแห่งมนต์ดำ ก่อนอาจารย์จะไป เยี่ยนหุยบอกเขาว่าเขาจะต้องไม่เป็นอะไร นางเกือบเรียกเขาว่าอาจารย์อีกครั้ง เพราะเริ่มใจอ่อนกับเขาแล้ว อาหวินก็ออกเดินทางพร้อมอาชา ตอนแรกนางไม่อยากให้เขาไปด้วย เพราะมีอันตรายรอบด้าน แต่เพราะเขาดื้อดึง สุดท้ายนางก็ใจอ่อน จากนี้ไปนางจะไม่แยกจากเขาไปชั่วชีวิต เยี่ยนหุยกับเทียนเย่าออกมาส่งอาจารย์ตรงหน้าบ้าน อาจารย์ได้บอกให้เทียนเย่าหมั่นฝึกวิชาให้แข็งแกร่ง เขาก็รับปาก อาจารย์กำลังรอให้เยี่ยนหุยเรียกเขาว่าอาจารย์ แต่นางกลับได้บอกแค่ว่าให้เขาเดินทางปลอดภัย แผ่นหลังของอาจารย์ค่อยๆหายไป เยี่ยนหุยพูดกับเทียนเย่าว่า รอเจออาจารย์ครั้งหน้า นางจะเรียกเขาว่าอาจารย์อย่างแน่นอน ก่อนเทียนเย่าและเยี่ยนหุยจะออกเดินทาง พวกเขาได้ไปไหว้หลุมศพแม่เฒ่าเซียว ซึ่งก็คือท่านย่าของอาฝู ทำให้เทียนเย่านึกถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่กับแม่เฒ่าออก เยี่ยนหุยบอกเทียนเย่าว่านั่งดื่มเหล้ากับเขาครั้งแรกที่นี่ ตอนนั้นเขาเสียใจกับการจากไปของแม่เฒ่า เมื่อเมาได้ที่ เขาก็บอกนางเรื่องที่เขาโดนสู้อิงตัดแขนตัดขา แม้ตอนนั้นนางจะไม่ได้ชอบเขา แต่ก็เห็นใจเขายิ่งนัก เทียนเย่ามองเยี่ยนหุยและนึกถึงเรื่องวันนั้นออก เยี่ยนหุยส่งเสียงดีใจกับเขา ถามเขาว่านึกถึงเรื่องอื่นออกบ้างหรือไม่ เทียนเย่ากลับนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาต้องการควักเกล็ดป้องหัวใจมาจากเยี่ยนหุย เขาถามนางว่า หากตามหาหัวใจมังกรเจอ ความทรงจำของเขาจะกลับมามากกว่านี้ใช่ไหม เยี่ยนหุยตอบว่าใช่ เทียนเย่าจึงรู้สึกกังวล ความทรงจำหวนคืนกลับมามันจะดีจริงหรือ เยี่ยนหุยถามเขาว่า เขาไม่อยากนึกถึงความทรงจำในอดีตหรือ เพราะเหตุใด เทียนเย่าตอบว่า เขาในอดีตมีแต่หลอกลวงและทำร้ายนางครั้งแล้วครั้งเล่า เขาเคยคิดจะฆ่านางด้วยซ้ำ เยี่ยนหุยปลอบใจเขา นางบอกว่านางรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว เทียนเย่าตกใจมาก แล้วเหตุใดนางถึงยังอยู่ข้างเขาอีก เยี่ยนหุยตอบว่า เพราะนางชอบเขายังไงล่ะ เทียนเย่าถามว่าเพราะเหตุใด นางไม่เคยโทษเขาเลยหรือ เยี่ยนหุยตอบว่าเคย และยังคิดจะกำจัดเขาทิ้ง ตอนหลังก็มารู้ว่า เพราะอันใดนางก็ไม่โกรธแล้ว แต่เทียนเย่าสับสน เขาโหดร้ายกับนางเกินไป เยี่ยนหุยบอกว่าไม่ใช่ ทุกอย่างที่เขาทำล้วนมีเหตุผล นางได้เล่ารายละเอียดต่างๆให้เทียนเย่าฟัง จนเขาใจอ่อนและยอมกลับไปตามร่างตนเองคืน พวกเขาบอกลาแม่เฒ่าเซียว อาจารย์เยี่ยนหุยใช้เพลิงมังกรของเทียนเย่าเสริมผนึกชิงกวางให้แข็งแกร่ง ผนึกนั้นสร้างความไม่พอใจให้แก่เจ้าแห่งมนต์ดำ ปีศาจเงาเองจึงพูดท้าทายเขา เริ่มกลัวแล้วใช่หรือไม่ เพราะในตอนนี้มนต์ดำนั้นไม่ได้เป็นแค่ของเขาอีกต่อไป แต่ยังเป็นของเยี่ยนหุยอีกด้วย เจ้าแห่งมนต์ดำทำร้ายปีศาจเงาพร้อมบอกว่า เยี่ยนหุยมีคู่ควรที่ต้องแย่งชิงกับเขา ปีศาจเงาตอบว่าใช่ เยี่ยนหุยจะคู่ควรแย่งชิงกับเจ้ามนต์ดำได้อย่างไร นางมีสิ่งใดก็เป็นแค่โลกอันกว้างใหญ่ไพศาลที่อยู่เพียงด้านนอกเท่านั้น แต่เจ้าแห่งมนต์ดำกลับมีทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ตัวเองยังก้าวออกจากปริชานแห่งนี้ไม่ได้ เจ้าแห่งมนต์ดำหัวเราะก่อนจะลงมือกับปีศาจเงา คิดใช้เขาเป็นหุ่นเชิด ส่งเขาไปตามหมากสู้อิง เมื่อเขาไปถึง สู้อิงกำลังไว้อาลัยให้หลิงเฟย นางเครียดแค้นเจ้าแห่งมนต์ดำมาก เพราะเขาเป็นคนทำให้น้องสาวของนางต้องลงเอยเช่นนี้ เจ้าแห่งมนต์ดำจึงบอกว่า มาในวันนี้ก็เพื่อบอกข่าวบางอย่างกับนางเท่านั้น มู่เซิงยังไม่ตาย และเขาอาศัยอยู่ที่ชิงชิว การที่มู่เซิงยังมีชีวิตอยู่นั้น สร้างความหวั่นไหวขึ้นในใจสู้อิง วันนี้เป็นวันเกิดของภรรยามู่เซิง จูหลีซึ่งมีศักดิ์เป็นน้อง เขาได้มาเยี่ยมหลุมศพนาง แนะนำปีศาจมายาให้พี่สาวได้รู้จัก วันนี้คือภรรยาของเขา เฉินอี้ชื่นชมมู่เซิงว่าดูแลสุสานของลูกสาวเขาได้ดีเยี่ยมนัก มู่เซิงกล่าวว่าสุขภาพของเขาไม่ค่อยดี เขาหวังแค่ว่าจะได้อยู่ที่นี่กับภรรยา หลังจากที่เขาตายเขาก็ยังคงหวังว่าศพของเขาจะถูกฝังอยู่ใกล้ๆกับนาง ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้น จู่ๆสู้อิงก็มาตามตัวมู่เซิง เป็นเฉินอี้ที่ต้านนางไว้ มู่เซิงบอกว่าเขาจะไปกับสู้อิง แต่ห้ามนางทำร้ายคนอื่น เฉินอี้กลับไม่ให้เขาไป เขาจริงใจต่อลูกสาวตน เพราะฉะนั้นจะไม่มีวันให้มู่เซิงเป็นอันตรายเด็ดขาด เฉินอี้ใช้พลังผลักทั้งสามคนให้หนีไป เขาต่อกรกับสู้อิงเพียงลำพังจนได้รับบาดเจ็บ และใช้ธนูจิตวิญญาณเดิมแท้จริงยิงใส่นาง เขาได้ลงอาคมไว้กับธนูนี้ สู้อิงไม่อาจแย่งชิงชีวิตของลูกเขาไปได้อีก ร่างของเฉินอี้สลายหายไปในอากาศ ไม่นานสู้อิงก็ตามหาทั้งสามคนเจอ นางจับปีศาจมายาเป็นตัวประกัน พร้อมทั้งมู่เซิง การได้เจอจูหลีนับเป็นโชคดีของนาง ชิงชิวทำพิธีไว้อาลัยให้แก่เฉินอี้ ข่าวที่เขาตายถูกกระจายไปทั่วใต้ล่า เทียนเย่ากับเยี่ยนหุยรับรู้แล้ว อีกทั้งจูหลีปีศาจมายามู่เซิงก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เทียนเย่ากับเยี่ยนหุยรู้ดีว่านี่คงเป็นฝีมือของสู้อิง บัญชีเก่าและบัญชีใหม่ พวกเขาจะชำระสาสางไปพร้อมๆกัน ซูอิงกำลังทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อให้มู่เซิงเป็นอมตะ ปีศาจมายามีความสามารถในการดูดซับความทรงจำของมนุษย์ ซูอิงนำความสามารถนั้นของปีศาจมายามาหลอมรวมเป็นไข่มุกวิญญาณ แล้วจะนำไปฝังไว้ในดินแดนเทพเซียน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะสามารถหลอมเนื้อหนังมังสาของมู่เซิงขึ้นมาใหม่ เขาจะได้มีชีวิตอยู่ทุกภพทุกชาติ ความตายก็ไม่อาจแย่งชิงเขาไปจากนางได้ มู่เซิงกล่าวเตือนซูอิง ว่านางเสียสติไปแล้วหรือ เขานั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว ไม่ได้ต้องการให้นางมาช่วยเขา ซูอิงบอกว่านางก็แค่ตอบแทนบุญคุณเขา เป็นเขาที่ช่วยให้นางฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหากในวันนั้นเขาไม่ทิ้งกำไลต่อชีวิตไว้ให้ นางก็ไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้อีกเลย เทียนเย่ากับเยี่ยนหุยเจอจูหลีที่กำลังจะเดินไปสำนักกวางหานเพื่อชำระแค้น พวกเขารีบห้ามจูหลีไว้ ในตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาต่อสู้จนตัวตาย แต่พวกเราต้องตามหาและพาตัวปีศาจมายาออกมาเสียก่อน เทียนเย่าวางแผนแบ่งเป็นสองกลุ่ม เขากับเยี่ยนหุยจะทำเป็นจู่โจมไปที่สำนักกวางหาน ดึงดูดความสนใจจากซูอิงจูหลีจะมีเวลาหนึ่งก้านธูปเพื่อไปช่วยปีศาจมายา เทียนเย่ากับเยี่ยนหุยจึงบุกสำนักกวางหานอย่างโจ่งแจ้ง ในตอนนั้นซูอิงก็ได้หลอมไข่มุกวิญญาณสำเร็จแล้ว นางออกมาต่อสู้กับเทียนเย่าและเยี่ยนหุย ใช้ค่ายกลเช่นเดียวกับที่เคยใช้ผนึกเทียนเย่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน อานุภาพของมันกดพลังเทียนเย่าได้ เยี่ยนหุยถามเขาว่ากลัวไหม เทียนเย่าตอบว่าเขาไม่เคยกลัวด้านจูหลีนั้น เขาได้เข้าไปช่วยปีศาจมายาออกมา ขณะที่มู่เซิงเขาลุกขึ้นมาถือดาบแล้วเดินไปหาซูอิง เทียนเย่ารับรู้ได้ว่า หัวใจของเขาอยู่ที่พื้นใต้ล่างที่ซูอิงเหยียบในขณะนี้ เยี่ยนหุยบอกว่านางจะไปดึงดาบออกมาที่ใจกลางค่ายกล ให้เขาถือโอกาสนี้ ใช้เขี้ยวมังกรเพลิงอัคคี ทำให้ที่นี่สิ้นซาก และช่วงชิงหัวใจมังกรกลับมาให้ได้ ทั้งสองคนร่วมมือร่วมใจกัน เยี่ยนหุยลงมือโจมตีซูอิงก่อน ตามมาด้วยเทียนเย่า แต่ซูอิงก็ยังสามารถรับมือทั้งสองคนได้ในคราวเดียวกัน อยากฆ่านางนักไม่ใช่หรือ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนทำไม่ได้ ตอนนี้ก็ทำไม่ได้เช่นเคย ในตอนที่เทียนเย่ากำลังจะพลั้งมือ จู่ๆมู่เซิงก็ใช้ดาบแทงซูอิง ทำให้ซูอิงต้องรวบรวมกำลัง ซัดพลังไปที่เทียนเย่าและเยี่ยนหุย เพื่อผลักทั้งสองคนออก ก่อนที่นางจะหันมาสนใจเพียงมู่เซิง มู่เซิงหยิบไข่มุกวิญญาณที่หล่นอยู่บนพื้นขึ้นมาถือ ซูอิงไม่คิดว่าเขาจะเกลียดนางถึงเพียงนี้ มู่เซิงตั้งใจจะบีบไข่มุกเม็ดนี้ให้แตก เขาจะได้ไม่ถูกนางครอบงำอีกต่อไป ซูอิงเริ่มเล่าถึงเรื่องราวความรักระหว่างนางกับเขาในอดีต แต่มู่เซิงกลับกล่าวว่า คนในอดีตนั้นได้ตายไปแล้ว จากนั้นเขาได้บีบไข่มุกวิญญาณจนแตกทรุดตัวลงกับพื้น ความทรงจำของมู่เซิงผุดขึ้นมาจากไข่มุกวิญญาณ ความจริงเขาจำเรื่องราวทั้งหมดได้นานแล้ว เพียงแต่เขาไม่อาจยอมรับซูอิงได้ มู่เซิงขอให้เทียนเย่าใช้เพลิงมังกรเผาเขา เทียนเย่าก็ได้ทำตามคำสั่งเสียของเขา ซูอิงกรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจเฉกเช่นคนเสียสติ จากนั้นนางก็หันมาบอกเทียนเย่าว่า นางจะคืนหัวใจมังกรให้เขา เพราะอยู่ที่นางก็ไม่มีประโยชน์อันใดแล้ว เมื่อหัวใจคืนร่างเทียนเย่า ความเจ็บปวดเริ่มลุกไหม้ท่วมตัวเยี่ยนหุย มนต์ดำจึงพานางออกห่างจากเขา และหายไปอย่างไร้ร่องรอย ซูอิงหัวเราะด้วยความสะใจพร้อมกล่าวว่า ร่างของเทียนเย่าเป็นเทพมังกร เขาต้องทำลายเจ้าแห่งมนต์ดำ นางจะทำให้เขาเป็นเหมือนกับนาง ไม่อาจอยู่กับคนรักได้ตลอดกาล โชคชะตาเล่นกับนางเช่นนี้ ก็คงไม่เมตตาต่อเขาเช่นกัน ซูอิงตายลงณที่แห่งนี้พร้อมความทรงจำที่นางมีต่อมู่เซิง เทียนเย่าฟื้นขึ้นมาพร้อมความทรงจำที่หวนคืน เขาจำได้หมดทุกเรื่องแล้ว จูหลีกับคุณชายเฟิ่งนั่งเฝ้าเขาอยู่ เทียนเย่าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทั้งสองคนฟัง ในตอนนี้เยี่ยนหุยหายไป พลังมังกรกับมนต์ดำขัดแย้งกัน เขาได้หัวใจมังกรกลับมาแล้ว ร่างของเขาครบสมบูรณ์ พละกำลังเพิ่มมากขึ้น บางทีอาจทำร้ายเยี่ยนหุยได้ มนต์ดำหลบภัยไปยังที่ชุบตัวมัน จะต้องพานางไปที่ที่มันคิดว่ามีพลังมากยิ่งกว่า เช่นปาริชานของเจ้าแห่งมนต์ดำ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า